Dress.
Thank you.
It's
Thank you.
Dress.
2P. Hi. Hi. Yay.
พลอยเฌอมาลย์ตามติดโต้งทูพี ติดหนึบถึงห้องอัดที่ต่างประเทศ ล่าสุดมัมพลอยเฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ได้ไป support หนุ่มโต้งทูพีในการ World Tour ร่วมกับหนุ่มเวย์ไทเทเนียมและสาวกระแตอาสยาม โดยต้องบอกเลยว่างานนี้นอกจากติดขอบเวทีคอนเสิร์ตเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มโต้งแล้ว มัมพลอยเองก็ยังตามไปถึงห้องอัดเสียงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มโต้งได้ไปร่วมงานที่ต่างประเทศ โดยเป็นการทำเพลงฮิปฮอปตามสไตล์ของหนุ่มโต้งทูพีที่นิวยอร์กอีกด้วย งานนี้มัมพลอยดูจะปลื้มปริ่มหัวใจแบบสุดๆ และดีใจมากๆที่เห็นแฟนประสบผลสำเร็จ รวมไปถึงอัดเพลงนี้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ มั่นใจค่ะว่าถ้าปล่อยออกมาจะได้รับกระแสฮือฮามากมายอย่างแน่นอน เพราะขนาดทำที่ประเทศไทยยังดูดุเดือดเผ็ดร้อนแบบสุดๆ นี่มาทำถึงนิวยอร์ก มั่นใจค่ะว่าจะต้องโด่งดังมาก เช่นเดียวกันค่ะ ขอให้หนุ่มโต้งโด่งดังแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ และเพลงที่ออกมามีไวรัลและได้รับการชมและการแชร์ จนเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตเลยทีเดียวค่ะ เพราะมัมพลอยเองเขา support ทางด้านจิตใจซะขนาดนี้ ยังไงยังไง เพลงก็ต้องออกมาดีอย่างแน่นอน ว่าแต่ครั้งนี้จะเป็นเพลงรัก หรือแนวไหนคะหนุ่มโต้งขา เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณโต้งทูพีและมัมพลอยเฌอมาลย์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ